พูดถึงกระบะสายบรรทุกอ่าตอนเดียวนี่จำเป็นจะต้องใส่เพลาลอยไหมผมว่าไม่จำเป็นนะทุกอย่างขึ้นอยู่กับการใช้งานของท่านบางคนนี่โอ้โหมาถึงนี่ฟังเอาเพลาลอยเพลาลอยเพลาลอยไอ้คนพูดเนี่ยเพลาลอยจริงว่ามันบรรทุกหนักแต่ท่านน่ะบรรทุกอะไรบางคนเอาไปบรรทุกเฟืองเฮ้ย พอโหมไปขงไปขายเบาๆอ่ะ บรรทุกผักเบาๆนี่เพลาเดิมก็หรูแล้ว สองสาม ตันกรุบกริบกรุบกริบแน่เรามาดูกันหน่อยนี่นี่อันนี้เป็นเพลาเดิมอ่าแต่อะไรแต่เราให้ยางบรรทุกมิชลิน เอ็กซ์ สี่สิบสอง ไปแล้วเสริมแหนบมาก็คือสองตันสองตันน่ะพอกรุบกริบกรุบกริบสบายสบายใช่อ่า บางคนไม่เลือกเพลาลอยเพลาลอยความอ่าความนิ่มนวลเนี่ยเพลาเดิมกับเพลาลอยมันต่างกันนะ โอ้โหเพลาเพลาลอยนี่เคยเห็นไส้ไหมดึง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 ไส้ในกองมารวมมาอยู่ที่ท้องจะอ้วกแต่ถ้าเพลาเดิมก็จะนิ่มหน่อยอ่ามันอยู่ที่การใช้งานของท่านจะซื้อลุงซื้อรถเนี่ยดูการใช้งานของท่านเป็นหลักไม่ใช่ไปฟังคนอื่นจริงอยู่เพลาลอยมันบรรทุกได้เยอะบางคนใส่แม็กหน้าก็ไม่จำเป็นนี่แม็กอย่างนี้กระทะเดิมๆเนี่ยก็ใส่ได้ เข้าสวนลูดกระจายไม่ต้องห่วงได้เหมือนกัน เออคันนานี่กระทงกระแทกไปเถอะแต่ถ้าเป็นแม็กนี่เอาไปแทกกระแทกสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะแม็กดุ้งอีกนะปัญหาเกิดแล้วต้องเปลี่ยนแม็กคู่หน้าอีกเออ ครับผมทุกอย่างจะซื้อรถต้องดูการใช้งานของท่านเองคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะจ๊ะบ๊ายบาย